ยังไม่ใหญ่ใช่ไหม พี่ตักไปเลย2 ช้อน ทำเบอร์เกอร์ใช่ไหม ค่อยๆไล่เอาพี่ เลยครับสั่งได้เลย ได้ได้พี่อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอันเล็กนะอันเล็กนะ กว้างๆหน่อย พอเอาเส้นมาพี่เลย นั่นรถไฟลงอย่างเพื่อนเนี่ยเปิดไฟแห้งอยู่นี่ทางนี้ก็ได้หนูดูทางนี้ลูกไป กี่อันครับ
มันมีอะไรบ้าง
กี่อันครับ กี่อันครับ
ที่ขายเครปไหมไม่มีเครป
ไม่มีครับ เดี๋ยวเอาไส้กรอกลงควันมาก่อนอันหนึ่ง
ทำไมว่าตอนที่เพิ่งเปิดอะคะ
ใช่ครับ
ป่าหนูเพิ่งกลับมากินข้าวกันมาเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อเพิ่งเปิดแล้วเมื่อกี้ทำไส้อยู่
อ๋อ
เอาพี่เบอร์เกอร์มาเบอร์เกอร์มา ลงควันกี่อันครับ
ลมควันหนึ่งแล้วก็
เอา
ไส้ครีมสอง
มายองเนสมะเขือเทศ ครีมรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมีแต่สังขยา มะเขือเทศมาพี่
เป็นนักเก็ตเหรอคะที่กำลังทำอยู่
เบอร์เกอร์ครับ ใส่ไป สลับพี่ เอาไส้กรอกขึ้นก่อน ไส้กรอกอันนั้นของลูกค้านะพี่วางแยกไว้ต่างหากนะครับ วางแยกไว้ต่างหากแล้วก็แซะตรงนั้นออกไปก่อน พอแล้วก็เอาไส้ครีมมาวาง2 อัน
ไส้ครีมเอาสามก็ได้ค่ะ
ไส้ครีม3 อัน เดี๋ยวเร็วนะเดี๋ยวแป้งตรงนี้ไม่ทันแล้ววาง3 อันต่อกันขึ้นมาด้านบนนะครับหนึ่งหนึ่ง พอ เวลาทำพี่ ดูทางนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ไปสนใจแต่ทางนั้นแล้วทางเนี้ยพอมันไหม้ก็ต้องทิ้งนะฮะอีกอันหนึ่งด้านบน
อันนี้ที่เป็นแฟรนไชส์เหรอคะ
ครับ พี่รอแล้วก็แซะตัวนี้มา แซะขึ้นไปก่อน ใจเย็นๆครับใจเย็นๆแซะมา
น่าจะขายตอนปิดเทอมแล้วล่ะเอาไหมอ่ะ
พี่พลิกมาพลิกไปครับ พลิกไปแล้วมือ ฝั่งนั้นฝั่งนั้นด้วยฝั่งนั้นด้วย พลิกขึ้นมานะครับกดลงไป
จะโอนก็ได้โอน
พับมาพับขึ้นนะพี่ พับขึ้นเลยพลิก ทางมุมนี้ สวยครับ เอาไส้ครีมมาใส่ตรงนู้น3 อันเมื่อกี้ลูกค้าสั่ง3 อัน พี่คีบ
เอา4 อันเลยก็ได้เอา3 อัน
ถ้า4เป็นสังขยาหนึ่งได้ไหมจะได้ไม่ต้องรอ
ได้ค่ะได้
เพราะว่ามันเสร็จแล้วไม่งั้นรอ <laughs> รออันเดียวอีกรอบหนึ่ง เอาเลยครับถามเลยหนูถามลูกค้าหน่อยลูก
แฟรนไชส์เนี่ยเท่าไหร่อ่ะ
33900ครับ เอาไส้กรอกมา
กุ้งเทมปุระ
กุ้งเทมปุระนี่หยิบเลยลูก
เอามีกล่องยังอ่ะ 30,000 กว่า
เออใส่ดิ
มี
คลิปกุ้งใช่ไหมคะ
ของให้เรา
ชิมเลย นี่หมดเลยครับทั้งชุดเลย พี่เอาไส้กรอกชิ้นขึ้นก่อนนะ กุ้ง2 อันลูกกุ้ง2 อัน กุ้ง2 ตัว หนีบแน่นๆนะอย่าให้มันกระโดด ใส่ไม้ไปด้วยอันนึง2 ตัวเท่าไหร่ ตัวละ15 2 ตัวเท่าไหร่30ก็เก็บไป20ก็เก็บไป